ผิวเรียบเนียนสะอาดและผิวใสแบบนี้ที่โปรเมเกอร์เรามีขั้นตอนไหนบ้างไปชมกันครับ และวันนี้เราจะจบงานด้วย Autoglym UHD Wax กันครับ จะเป็นแว็กสูตรขี้ผึ้งครับ ซึ่งคำว่า UHD เนี่ยย่อมาจาก Ultra High Definition ครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมของ carnauba wax คุณภาพสูง การที่จะลงแว็กให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยตัวผิวรถจะต้องผ่านการเคลียร์ผิวมาเบื้องต้นก่อนครับ อย่างเช่นการลูบดินน้ำมันครับ หลังจากนั้นใช้ฟองน้ำเฉพาะคู่กับตัวแว็กครับทำการเกลี่ยแว็กผิวรถได้เลยครับ ในส่วนของการเกลี่ยเนี่ยเราจะเกลี่ยแบบหมุนวนนะครับเพื่อเป็นการทำให้น้ำยาเนี่ยเก็บงานออกมาเนียบที่สุดครับ และตามด้วยใช้ผ้าม่วงเป็นผ้าสำหรับแว็กนะครับในการเช็ดแนวตรงเพื่อเป็นการเก็บงานครับ คุณสมบัติของแว็กตัวนี้นะครับยังช่วยปกป้องพื้นผิวรถจากฝุ่นรังสี UV และความชื้นครับให้สีรถเนี่ยดูเงางาม และแว็กตัวนี้ยังให้กลิ่นที่หอมครับไม่ฉุนหรือเหม็นสารเคมีครับหลังจากเราเก็บงานทั้งหมดแล้ว ความใสของตัวรถก็จะออกมาใสประมาณนี้ พอเราแว็กเสร็จแล้วหลังจากนั้นนำน้ำมาฉีดครับพี่ๆก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยเรียงตัวค่อนข้างเป็นเม็ดสวยเลยครับและงานบริการตัวนี้เรายังมีให้บริการกับโปรเมเกอร์ทั้ง 3 รูปแบบด้วยนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ on top บนโปรโมชั่นสำหรับในการล้างรถ หรือจะเป็นการใช้บริการแยกเป็นโปรโมชั่นเดี่ยวไปเลยก็มีเหมือนกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับโปรเมเกอร์คาร์แคร์เข้าใจรถเข้าใจคุณครับ